สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเบิ่งปลา <laughs> มื้อนี้ปลาขึ้นอย่างหลายเลยพี่น้องเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจินสิซูมให้เบิ่งแป๊บหนึ่งโอ้มันคือหลายคักแท้จ้าโอ้ดูดิโอ้ยปลาทั้งนั้นปลาทั้งนั้นปลาทั้งนั้นโอ้ยไหนดูซิมันมีอีกไหมป๊าดโอ้ยปลาทั้งนั้นปลาทั้งนั้นเลยพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ดำปืดๆเลยนี่แหละเวลามันขึ้นมามันก็สิแบบเต็มเลยเห็นบ่จ้าพุ่นน่ะอย่างหลายเลยหลายเนาะโอ้ยนั่นแหละจินก็อยากให้เห็นว่าโอ้ยมันหลายอีหลีโอ้สดชื่นเห็นแบบเบิ่งไกลๆแล้วบรรยากาศมันสดชื่น <laughs> อันนี้ตอนสายแล้วพี่น้องเก้าโมงสิบโมงแล้วเนาะนี่อืมจินถ่ายให้เบิ่งซื่อดอกมันงามบรรยากาศสวยๆสิลายตานิดนึงนู้นโรงงานพี่น้องโรงงานสมิธทางนี้มีป่าหรือเปล่ามีอยู่แต่ว่าแสงมันอันนี้เนาะบ่เห็นหรอกอืมโอ้ก็งามอยู่จินละมักมักเวลาจินก็ออกมาเบิ่งงามดีจินว่าโอ้ไหนล่ะปลาโอ้ยมันหลายคักสะออนโอ้ยสะออนสะออนจินสะออนหลายอ๋ออยากจะเอาสวิงไปตักเอาจาก <laughs> บางเทื่อมันก็แบบลอยตายเลยจ้ะมันหลายหลายจั่งซี้นะโอ้ยคักแน่พู้นน่ะหลายอีหลีเอ้ยปลาอะไรปลานิลปลานิลเด้อจ้ะเพิ่นเลี้ยงปลานิลเนาะโอ้ยหลายคักเนาะจ้าเนาะสะออนเนาะมันบ่แม่นบ่ออั่นจินหรอกมันบ่แม่นมันเป็นมันเป็นว่าแบบที่อยู่ข้างข้างติดตึกจั่งซี้นะพี่น้องโอ้ยสะออนโคตรพ่อโคตรแม่ปลาเลย <laughs> เว้าจั่งซี้ล่ะเอ้ยมันอาจสิมีเต็มไปหมดนั่นแหละแต่ว่าไปไกลๆมันก็เหลียวบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะนู่นนั่นแหละจ้าจินก็มาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศหลังตึกแล้วก็บ่อปลาเนาะจ้ะเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อไปละค่ะลายตาลายตานิดนึงเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ